สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ผมกำลังเดินทาง กำลังเดินไปเอาของนะครับ ที่ป้อมรปภ มันจะเป็นของที่ กล่องใหญ่มาก ข้างในนั้นมันจะมี helicopter นะครับ แล้วก็ มันจะมี helicopter มาประมาณห้าลำนะครับ แล้วก็จะมีพวก อ่าพวกฮอลำเล็กด้วย เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะก็ ติดตามชม ใน YouTube ของช่องของผมเลยนะครับ แต่ว่าราคาก็จะเป็นแบบมือสองเนาะ แต่คือบินได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ป้อมรปภเนาะจะไปเอาของ เพราะว่าผมใส่รถมาไม่ได้ นี่ผมเดินไปกับแฟนผมนะฮะ <laughs> ก็ไปที่ ระยะทางก็ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่ามันมี มีมันมันมันมีอะไรบ้างนะครับในกล่อง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในหมู่บ้านของผมนะ ก็จะมีบ้านสองชั้นแล้วก็บ้านหนึ่งชั้นนะครับ ผมเอารถมารับไม่ได้เพราะว่ากล่องมันใหญ่มากนะครับ ก็เลยจะต้องเดินมาเอา ตื่นเต้นเหมือนกันนะ สำหรับใครที่สนใจฮอมือสองอ่ะ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมได้เลย อันนี้จะมีแต่บาน ที่ผมเกริ่นๆเลยนะ ก็คือก็จะมีก๊อบบิน ก๊อบบินห้าร้อยมีอาจารย์ห้าจุดห้า มี กาอุย เอ็กซ์ ห้า แล้วก็อีกลำหนึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวยังไงก็ มาดูกันนะฮะ
จับจ้องไปทางนู้นทำไม
ฮะ
ไม่ไม่หันไปทางนู้น
อ๋อ เดี๋ยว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 กลับเดี๋ยวกลับ
แล้วเราจะถือกล้องยังไง
ฮะ ก็
ใหญ่มาก
เราก็ตัดช่วงที่เราถือเราให้ดูให้ดูกล่องก่อนไงเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูกล่อง
อ๋อ
<laughs> กล่องใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวมาคอยดูกันนะฮะ นี่ผมถึงตรงรปภละ เนี่ยครับกล่องใหญ่มากนะฮะ โอ้โหต้องใช้ ต้องใช้
ได้สอง
ต้องใช้สองคน ไหวไหม
ได้ เออได้
เนี่ยครับต้องใช้สองคนยกเลยแหละ กล่องใหญ่มากเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาถ่ายถ่ายถ่ายไข่กล่องกันวางแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับกล่อง เหมือนไปซื้อตู้เย็นมาเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะตอบไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะตอบก่อน ตอนนี้ผมก็ยกกล่องมาถึงบ้านแล้วนะฮะปวดแขนมากๆเลยนะฮะ
ยกมาแล้ว เออ
<laughs> หนักมากๆนะฮะกล่องใหญ่ เนี่ยใหญ่ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูนะว่า ข้างในมันมีฮออะไรอะไรบ้างนะครับมีไซส์ไหนอะไรยังไง อ่ะอ่ะยกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่มีคนช่วยยกนี่ผมแย่แน่เลย
เฮ้ยเราเราตั้งอ่ะ
อ่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยว อ๋อ จะแกะกันเลยไหม
นี่ไงเอาตั้งนี่ตั้งนี่
เอออ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตรงนี้นะ
เห็นไหม ดูมุมหันหน้าดูหันหน้า
เออเห็นเห็นเห็นอ่ะโอเคเดี๋ยวจะแกะเลย
เขาเข้าแล้วนะ
อืมอืมเอาหยิบคัตเตอร์ให้หน่อยดิ คัตเตอร์อยู่ไหนวะ นี่นะครับเพื่อนๆกล่อง ใบเบลเลอร์เบล่าเลยนะฮะ
ก็อยู่ไหนอะ
อยู่บนโต๊ะที่มันเป็นสีเหลืองๆอ่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องใบนี้นะครับว่า ข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้ ไปให้คนที่ส่งมาก่อนเดี๋ยวผมจะบอก สำหรับกล่องใบเนี่ย ก็ได้มาจากคุณโจ้นะครับที่อยู่ จังหวัดน่านนะครับที่ส่งมา ให้มารีวิวแล้วก็ ขายในราคาที่เป็นมิตรภาพนะครับ โอเค แต่ผมจะวางเรียงเป็นลำๆเลยนะ
โต๊ะขาวไปไหม
ฮะ อะไรขาวไปไหม
โต๊ะขาว เอาโต๊ะขาวไหม
อ่านี่เป็น canopy เนาะ นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวในส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกกันอีกทีเนาะว่า ลำนี้เท่าไหร่ลำนี้เท่าไหร่ อันนี้ canopy นะครับใส่มา มีกาองกาอุยด้วยนะฮะ สี่ห้าศูนย์มีทุกไซส์เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง วางตรงนี้ก่อน ต้องหยิบคัตเตอร์ก่อน
ยกโต๊ะให้ไงโต๊ะขาวอ่ะ
อันนี้ผมเห็นละเป็น เอ็กซ์ ห้า แน่นอน ทุกลำผมจะทำการ test บินนะ ก่อนที่จะ ส่งให้ลูกค้า จะทำการ test บินก่อน ทุกลำต้องบินได้ ใครสนใจติดตามรับชมเลยนะ อย่าพลาดเลยนะ ใครอยากได้ฮอราคา อ่า มือสอง สภาพดี นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มา หยุดพักกับ ในเรื่องของ คิว แอนด์ เอ ก่อนนะฮะ มาดูฮอมือสองกันบ้างนะครับ อ๋อ นี่จะเป็นโลโก้นะครับ อันนี้เป็นโลโก้ โลโก้ สี่แปดศูนย์ นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะ
เห็นไม่ถอดแมสวะ
เออ ผมก็ลืมไป เออ ไม่ได้ถอดแมส อันนี้เป็นโลโก้นะ ลำแรกผ่านไปโลโก้
เดี๋ยวเอาโต๊ะสีขาวไปให้ดีกว่า
เออ ต้อง เออ ต้องสีขาวมาด้วย มายืนถ่ายให้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่เอา เอาไปอยู่กับพี่ก่อนนะคะ
อ่ะ ลำที่สอง ลำที่สองนะ ลำที่สอง อันนี้ก๊อบบินแน่นอนครับ ก๊อบบินห้าร้อย เห็นละ เห็นบูมหางแล้ว กอบบินแน่นอน โหลำใหญ่เหมือนกันนะกอบบินห้าร้อยเนี่ย ใครสนใจอยากได้กอบบินราคาถูกๆนะครับ บอกเลยว่าราคาแต่ละลำในหมื่นกว่าบาทนะ เอามาขายกัน แบบว่า สำหรับคนที่อยากเล่นนะ มือใหม่ งบน้อยก็ สนใจก็มาจับจองเป็นเจ้าของ อันนี้มีจำนวนจำกัดนะ มีจำนวนจำกัดนะครับ ของเรามาแค่ไม่กี่ลำ นี่ก๊อบบินห้าร้อย ก๊อบบินห้าร้อย สภาพก็ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกทีนะ ตอนนี้ผมแกะออกมาก่อน ผ่านไปสองลำนะครับ เดี๋ยวมาดูลำที่สาม ลำที่สามก็จะเป็นอาจารย์แล้วผมเห็นหางผมผมเห็นบูมหางก็รู้ละ ลำนี้ต้องเป็นอาจารย์ ห้าจุดห้า แน่นอน เอาฮอยกขึ้นโต๊ะเลยก็ได้ อืม อาจารย์ ห้าจุดห้า อาจารย์ ห้าจุดห้า อันนี้เบสกับใบหางเขาถอดแยกมานะครับ อาจารย์ ห้าจุดห้า อ่ะ ลำต่อไปนะฮะ ลำต่อไป
เดี๋ยวต้องเอากล่องไหนปะ ปล่อยน้องได้ยัง ได้
มันตอนนี้ผมก็แกะฮอออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีฮออยู่ทั้งหมดอยู่สี่ลำ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเอามาขายในราคามือสองนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเริ่มมาไล่ดูกันเลยนะฮะว่าแต่ละลำเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ
เขาใส่ให้ไหม
เออก็ได้นะ ลำแรกเนาะ มาดูเลยลำแรกเลยนะครับ ลำแรกก็จะเป็น เอ็กซ์ ห้า ลำนี้ชุดไฟจะใหม่มากเลยนะ ก็ ใหม่มากมากใหม่ <laughs> คานุปี้นี่กริปเลยนะฮะ เนี่ย ลำนี้ราคาจะแพงกว่าเขาหน่อยเพราะว่าชุดไฟมันค่อนข้างจะจัดเต็มนะฮะ กันหางก็เป็นของออนไลน์เนาะ ทุกลำบินได้แน่นอน บินไม่ได้ไม่ขาย ทุกลำจะปล่อยไปเนี่ยก็คือก็จะมีแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ หนึ่งก้อนต่อต่อหนึ่งลำ แต่ว่าจะไม่มี receive ให้นะ แล้วก็เบสเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะจัดการเอามาใส่ ให้หมดนะครับ ตรงนี้กองเป็นภูเขาเลยนะฮะ วันนี้มีแต่ฮอใหญ่มานะสี่ลำส่วนฮอเล็กไม่มี เอ็กซ์ ห้า ลำนี้เดี๋ยวบินให้ดูนะครับใครสนใจก็ นี่กล่อง K-bar กล่องมินิ K-bar มอเตอร์สกอร์เปียนนะ นี่ครับ ชุดไฟก็ สาม ดี ได้แน่นอน ลำนี้ผมก็จะ เอ็กซ์ ห้า เนี่ยก็จะหมื่นปลายๆเนาะลำนี้ใครสนใจก็ จับจองดูกันไว้ก่อนเลยนะ ถัดมาก็เป็นอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวจะต้องมาเช็คอาการอีกทีหนึ่งนะกล่องก็จะเป็นกล่อง ตัว e-bar ในนี้นะ มอเตอร์ เดี๋ยวเป็นชุดของมันเลย ครับสำหรับฮอสี่ลำนี้นะครับก็จะเป็นฮอที่มาจากคุณโจ้นนะครับที่อยู่จังหวัดน่านนะครับ ก็ตาม Facebook ปิ๊งแบบนี้เลยนะครับ Facebook ของเขานะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ทำ อ่าเกี่ยวกับในเรื่องของรถ Big Bike นะครับ ก็ ขายฮอตรงนี้ที่เขาซื้อมาเล่นนะครับขายหมดเลยนะครับแล้วก็จะไป จะไปทำรถ Big Bike ถ้าใครที่สนใจรถ Big Bike ก็ติดต่อคุณโจ้นได้เลยนะครับตาม Facebook ที่ขึ้นมาตรงทางด้านนี้นะครับ นะครับก็ติดต่อทาง Facebook ของเขาได้เลยแล้วเดี๋ยวต่อไปเขาจะทำ YouTube ด้วยนะครับ ยังไงตอนนี้ผมก็มาให้เครดิตกับน้องเขานะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ร้านของเขาด้วยนะครับ ถ้าใครที่สนใจรถ Big Bike นะครับก็ติดต่อน้องโจ้นได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับฮอ สี่ลำนี้ที่เอามาขายให้กับสมาชิกในราคาที่ถูกนะครับ ครับก็สำหรับ เอ็กซ์ ห้า นะครับลำนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ สองหมื่น เนาะผมตีราคาไว้ประมาณนี้ก่อน สภาพแบบนี้บินได้แน่นอนถ้าบินไม่ได้ไม่ขายนะ นะครับ <laughs> บินไม่ได้ไม่ขายแน่นอนส่วนอาจารย์เนี่ย ก็จะจะอยู่ที่ประมาณอ่าถ้าบินคือบินได้ ปกติทั่วไปก็คือผมก็จะปล่อยอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน เนาะลำนี้ก็คือผมจะมาเซตใหม่ทำใหม่ นะครับตอนนี้มันจะมีสายไฟที่ขาดอยู่ตรงนี้นิดนึง นะครับไปโดนฮอลำอื่นฟันมานิดนึงเป็นฮอจิ๋วๆนะตรงนี้ไม่มีอะไรมากก็คือ เดี๋ยวผมจะบินให้ดูทุกลำเนาะลำไหนบินไม่ได้ผมก็ไม่ต้องเอาไป ลำไหนบินไม่ได้ไม่ต้องเอาไป แล้วก็ก๊อบบินลำนี้เป็นไซส์ห้าร้อย ลำเนี้ยก็จะเป็นกล่อง วีบาร์มิโกโด นะตรงเนี้ย ลำเนี้ยก็จะอยู่ที่ เกือบสองหมื่นเหมือนกัน ตีไปสองหมื่นเนาะลำเนี้ย เพราะว่า จากที่สภาพใหม่ๆนะมัน มันแพงอยู่แล้วนะแต่ลำนี้เราคือเรามาขายเป็นราคามิตรภาพเนาะ แต่ว่าสิ่งที่จะได้ไปด้วยกับฮอลำนี้ก็คือว่าก็จะได้แบตเตอรี่ไป ไปฟรีๆหนึ่งก้อนเนาะก็มันจะมีให้เลือกระหว่าง ห้าพัน มิลลิแอมป์กับ สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นี่นะ นี่เป็น สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์ แบบนี้ก็คือ เดี๋ยวจะหาสภาพดีๆให้ แบตเตอรี่นะนี่สภาพยังเป๊ะๆอยู่เลย นะครับ ฮอทุกลำก็จะมีมีปลั๊กอย่างนี้ให้หมดเลย เสียบเข้าได้เลยกับ speed control ตัวก๊อบบินเนี่ยก็จะเป็นชุดไฟเนี่ยเป็น บี เค ตัวนี้จะเป็นชุด servo ของของมันเลยนะ ไอเรื่องไอเรื่องชุดไฟเทพๆทุกลำอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ส่วนลำนี้ก็โลโก้เนาะ โลโก้เนี่ยถือว่าเป็นฮอที่ค่อนข้างที่จะแพงน่าดูเลยนะ อืม และการบินเนี่ยบอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับ บินดีแน่นอน อุ้ยแบตร่วงนะฮะ ลำนี้ก็เป็น frame เป็น frame เนี่ยก็จะเป็น frame คาร์บอนเนาะ แล้วก็มีตรงบล็อกแบริ่งบนล่างเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก กล่องนี้คือกล่องตัวนี้ก็ปาเข้าไปตั้งเจ็ดแปดพันแล้วนะ ถ้าใหม่ๆเนี่ย กล่องตัวเนี้ย นะครับ กันหางเป็นซาวอก อันนี้เป็นฮอสายพานนะ เป็นฮอสายพาน ถ้าทุกลำเลยยกเว้นตัวอาจาย ห้าจุดห้า ก็จะเป็นระบบหางเพลาเนาะ อืม หางเพลา ส่วนก๊อบบินตัวนี้ก็เป็นสายพาน ถ้าให้ผมเลือกนะสามลำเนี่ย ผมเลือกก๊อบบินห้าร้อยเพราะว่าผมชอบก๊อบบิน <laughs> เนี่ยนะครับ สี่ลำนี้เลย นะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจ ก็ทักกันเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวผมจะบินให้ดู ด้วยนะครับ ว่าลำลำนี้บินอย่างนี้หงายท้องตีลังกาให้ดูเลยนะฮะ ถ้า มัน มีปัญหาผมก็จะแก้ปัญหาให้นะครับ หางโบกหางสะบัดคลัตช์หลุด เกียร์ไม่ถอยอะไรยังไงก็เดี๋ยวผมแก้ให้นะฮะ <laughs> สำหรับในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเนาะ นะครับ ใครที่สนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กับฮอสี่ลำนะครับวันนี้ เอ็กซ์ ห้า อาจารย์ ห้าจุดห้า โลโก้ สี่แปดศูนย์ แล้วก็ก๊อบบินห้าร้อยนะครับ สวัสดีครับ